นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้าพระธรรม และพระสงฆ์ ก็ขอเจริญพรเจริญสุขแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ทั้งอุบาสกและอุบาสิกาผู้ใจบุญใจกุศลทุกทุกท่าน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ เราก็มาพบกัน ในโอกาสพิเศษ โดยปกติ อาตมาภาพนั้นก็จะได้แสดงธรรม ในทุกๆวันอาทิตย์ ให้ญาติโยมนั้นได้รับฟังกัน แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษ ที่เป็นวันพิเศษเพราะว่า เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ก็คือวันอัฐมีบูชา ซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่ทราบ หลายคนก็อาจจะลืมไปแล้วว่า วันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานั้น มีวันอัฐมีบูชาด้วยหรือ โดยปกติ เราก็จะได้ยินเพียงแค่วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา แล้วก็วันอาสาฬหบูชา แต่จริงๆแล้วมีอีกวันหนึ่ง ก็คือวันอัฐมีบูชา ก็คือวันนี้ วันแรม8 ค่ำเดือน 6 เป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันนี้ญาติโยมก็เป็นวันที่กำหนดให้มีการเวียนเทียนบูชา เป็น4 วันในทางพระพุทธศาสนาที่จัดให้มีการเวียนเทียนบูชา ดังนั้น อาตมาจึงคิดว่า หลายท่านหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ หลายท่านหลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่า วันอัฐมีบูชานั้น มีความเป็นมามีความเป็นไป และมีความสำคัญอย่างไรในทางพระพุทธศาสนา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันอัฐมีบูชานั้น ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา จะเรียกได้ว่าเป็นวันที่ ตั้งมั่น สถิตมั่นของพระพุทธศาสนา ที่ ศาสนาพุทธนั้น เจริญรุ่งเรืองมาจนถึง 2,500 กว่าปีนี้ ก็อาศัยเหตุที่เกิดขึ้น ในวันอัฐมีบูชาด้วยญาติโยม ดังนั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง อาตมาจึงจะได้นำเรื่องราวสาระต่างๆที่ ญาติโยมก็อาจจะยังไม่ทราบ ก็จะได้มารับฟังกันว่า วันอัฐมีบูชานั้นมีความสำคัญเช่นไร ก็ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ตั้งใจ จะได้สดับรับฟัง ในส่วนเรื่องราวของวันอัฐมีบูชาเป็นลำดับสืบต่อไป เมื่อ เรากำหนดวันวิสาขบูชาญาติโยม วันวิสาขบูชา วันที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จปรินิพพาน เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จปรินิพพานแล้ว พระอานนท์ซึ่งเป็นพระอุปถากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ ก็ได้ไปแจ้งแก่มัลลกษัตริย์ที่เมืองกุสินาราว่าบัดนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้เสด็จปรินิพพานแล้ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายปรากฏว่า เหล่ามัลลกษัตริย์พร้อมด้วยพระภิกษุต่างๆนั้นก็ได้จัดการพระบรมศพ จึงมีคำถามว่าการจัดการพระบรมศพนั้น จัดการในลักษณะใด ในข้อนี้ญาติโยมท่านทั้งหลาย พระอานนท์เคยทูลถามกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะนิพพานเอาไว้ว่า ถ้าพระองค์นิพพานแล้วจะจัดการพระบรมศพเช่นไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ให้ตัดเช่นเดียวให้จัดการเช่นเดียวกับ พระบรมศพของพระเจ้ามหาจักรพรรดิ คือ ใช้ผ้าขาว ห่อพระบรมศพหนึ่งชั้น แล้วก็ห่อด้วยสำลีอีกหนึ่งชั้น ทำเป็นอย่างนี้เป็นคู่คู่ไปอย่างนี้ผ้าขาวหนึ่งผ้าสำลีหนึ่งผ้าขาวหนึ่งสำลีหนึ่ง ห่อเป็นคู่คู่เป็นชั้นๆไปอย่างนี้500 คู่ด้วยกัน แล้วก็ ยกพระบรมศพนั้นใส่เอาไว้ในโลงทอง ใส่ไว้ในโลงทอง ภายในโลงทองนั้นก็ใส่น้ำมันหอมให้เต็ม แล้วก็ยกโลงทองนั้นใส่ลงไปในโลงทองอีกใบหนึ่ง แล้วก็ยกขึ้น ไว้ที่จิตตาคาร นี่คือการปฏิบัติพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าญาติโยม ปรากฏว่าพระอานนท์กับมรกษัตริย์ก็ได้จัดการเช่นนั้นตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสบอกเอาไว้ มีการเก็บพระบรมศพเอาไว้7 วันญาติโยม หลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ก็มีการเก็บพระบรมศพไว้7 วันด้วยกัน7 คืนด้วยกัน นะ7 วัน 7 คืนด้วยกัน ในทั้ง7 วันนี้ญาติโยมปรากฏว่า ก็มีพระภิกษุ ที่ทราบข่าวก็มากราบ พระบรมศพ ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ก็ มากราบมาไหว้มาบูชาพระบรมศพ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทั้งหลายปรากฏว่าในสถานที่แห่งนั้น ได้มีการ กล่าวธรรมะ ได้มีการแสดงธรรมตลอดวันอย่างรุ่ง ผัดกันแสดงธรรม พระองค์นั้นบ้างองค์นี้บ้าง กล่าวธรรมคาถา กล่าวคาถาที่จะเป็นให้เกิดความสังเวชสลดใจ นั้นในที่นั้นก็จะมีการกล่าวธรรมะกันตลอด วันอย่างรุ่งเลยญาติโยมตลอด7 วัน อันนี้อาตมาขอแทรกหน่อยว่า ในสมัยพุทธกาลเมื่อ 2,500 กว่าปีนั้น ไม่มีการสวดพระอภิธรรมเหมือนปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้เวลามีงานศพมีคนตาย เราก็นิยมนิมนต์พระไปสวดพระอภิธรรม แต่ในสมัยพุทธกาลนั้นไม่ได้มีการจัดให้มีการสวดพระอภิธรรมการสวดพระอภิธรรมนั้นมีมาในสมัย หลังนี้เองญาติโยม ในสมัยพุทธกาลไม่มี มีแต่การแสดงธรรม ปรากฏว่า ก็จัดพระบรมศพเอาไว้7 วัน 7 คืน ในวันที่8ก็คือวันแรม8ค่ำเดือน6ก็คือวันนี้ เมื่อ 2,000 กว่าปีเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วญาติโยม เมื่อครบกำหนดแล้ว พระอานนท์พร้อมด้วยมัลลกษัตริย์ ก็ได้ อัญเชิญพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สารวโนทยาน เคลื่อนพระบรมศพไปที่ มัคกุพันธเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่จะถวายพระเพลิง ที่ ชาวมัลลกษัตริย์ต่างๆได้จัดเตรียมเอาไว้ ก็เคลื่อนพระบรมศพไป ตั้งณ มกุพันธเจดีย์ เมื่อไปตั้งพระบรมศพเรียบร้อยแล้วญาติโยมปรากฏว่า ทุกอย่างพร้อมก็เตรียมที่จะ ถวายพระเพลิง ปรากฏว่าไฟ ที่จะใช้ในการจุดถวายพระเพลิงนั้น ปรากฏว่าไฟได้ดับ จุดอย่างไร ก็จุดไม่ติด ไม่สามารถที่จะถวายพระบรมศพได้ไม่สามารถที่จะถวายพระเพลิงพระบรมศพได้ เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ มัลลกษัตริย์ทั้งหลายก็มา สอบถาม กับพระอนุรุทธ ว่าเอ๊ะทำไมไฟจึงดับ พระอนุรุทธซึ่งก็เป็นพระมหาเถระอยู่ญาติโยม พระอนุรุทธนั้น มีความสามารถพิเศษก็คือมีตาทิพย์ พระอนุรุทธก็ทราบว่าที่ไฟดับเพราะเทวดา เทวดายังไม่ต้องการให้มีการถวายพระเพลิงพระบรมศพณขณะนี้ ต้องการให้รอพระมหากัสสปะมาถึงก่อน ดังนั้นปรากฏว่าณสถานที่แห่งนั้นก็รอญาติโยม ก็จะขอกล่าวถึงพระมหากัสสปะซึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ญาติโยม ได้ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะนิพพาน พระมหากัสสปะพร้อมด้วยสัทธิวิหาริกสาวกของท่านก็เร่งเดินทางมา ที่เมืองกุสินารา ปรากฏว่าก็พัก แวะพักอยู่ใต้ต้นไม้นะเพราะว่าอากาศร้อนก็แวะพัก ในขณะที่กำลังแวะพักผ่อนอยู่นั่นเอง ก็เห็นอาชีวกคนหนึ่งยัดอยู่ อาชีวกคนหนึ่ง ถือดอกไม้สวรรค์ นะดอกไม้สวรรค์เขาเรียกว่าดอกมณฑารพ ดอกมณฑารพนี่เป็นดอกไม้สวรรค์ที่เทวดา ปล่อยลงมาบูชาพระบรมศพพระพุทธเจ้า เป็นดอกไม้ใหญ่ นะถือมากั้นต่างล่มนะใช้ดอกไม้เนี่ย แทนล่ม พระมหากัสสปะเห็นดอกไม้อย่างนั้นแล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะนี่มันดอกไม้ทิพย์ดอกไม้สวรรค์นี่ จึงถามอาชีวกคนนั้นว่า ท่าน เอาดอกไม้ มาท่านเอาดอกไม้นี้มาจากไหน อาชีวกก็บอกว่า เอาท่านพวกท่านไม่รู้หรือ ว่า บัดนี้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปรินิพพานแล้วเนี่ยเราเอาดอกไม้ มาจาก ที่พระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระมหากัสสปะได้ยินเช่นนั้นญาติโยมปรากฏว่า พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นพระอรหันต์ขีณาสพ ก็ถึงธรรมะสังเวชสลดใจ สลดใจถึงธรรมะสังเวชสลดใจ ส่วนพระ ภิกษุที่เป็นพระขีณาสพ ก็ร้องไห้เสียใจในการจากไปครั้งนี้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสียใจร้องห่มร้องไห้กันฟูมฟายกันญาติโยม ปรากฏว่าในขณะนั้นเอง มีพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งบวชเมื่อแก่ ชื่อว่า พระสุภัททะ ในขณะที่พระขีณาสพก็ถึงธรรมะสังเวชสลดใจ พระภิกษุต่างๆที่เป็นปุถุชนก็ร้องไห้เสียใจ ท่านสุภัททะก็ได้พูดขึ้นมาในท่ามกลางนั้นว่าหยุดก่อน พวกท่านจะเสียใจร้องไห้ไปทำไม การที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเนี่ยมันก็เป็นการดีแล้ว เวลาพระองค์อยู่ก็ห้ามพวกเราไม่ให้ทำอย่างนั้น ห้ามไม่ให้ทำอย่างนี้ อันนี้เป็นอาบัติปรับอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ให้พวกเราทำ นั้นบัดนี้ ท่านไม่อยู่แล้ว ก็ดีแล้วไม่มีใครมาบังคับให้เราทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ญาติโยม คำของสุภัททบรรพชิตนั้นที่พูดออกมานั้น พระมหากัสสปะซึ่งได้ฟังก็เกิด ความสลดใจ อุทานในใจว่า โอ้เสี้ยนหนามของพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปไม่กี่วัน เสี้ยนหนามในพระพุทธศาสนาก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาจัดการเรื่องนี้ ต้องไปกราบพระบรมศพก่อน ปรากฏว่า พระภิกษุเท่านั้นมีพระมหากัสสปะเป็นประธานก็เร่งเดินทางไปที่มัคคุพันธเจดีย์ญาติโยม เมื่อไปถึงก็ทำการประทักษิณเดินเวียนรอบพระบรมศพ พระพุทธเจ้า3 รอบ เมื่อเวียนศพแล้วครบแล้วก็พระภิกษุเหล่านั้นก็ ก้มลงกราบพระบรมศพ พอกราบพระบรมศพเสร็จปรากฏว่าไฟก็ได้ลุกขึ้นเองญาติโยม นะไฟก็ลุกขึ้นเอง นะเทวดาเขาจุดเองเทวดาประทานเอง ไฟก็ได้มอดไหม้ สรีระพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าญาติโยม ปรากฏว่า เมื่อไฟได้หมดลงไฟได้ หมดลงไป สิ่งที่เหลือ จาก สิ่งที่เหลือจากที่ไฟไม่ไหม้ปรากฏว่า มีทั้งหมด5อย่างด้วยกัน 1. ผ้าห่อพระบรมศพ ชั้นในสุดและก็ชั้นนอกสุด 2. พระรากขวัญทั้งสองข้าง 3. พระเขี้ยวแก้ว ทั้งสี่ข้าง 4. พระอุณหิต แล้วก็ 5. พระบรมสารีริกธาตุ นี่คือสิ่ง5ประการที่ยังเหลืออยู่ญาติโยม สำหรับพระบรมสารีริกธาตุนั้น ก็แบ่งออกเป็น3ขนาดด้วยกันญาติโยม แบ่งออกเป็น3ขนาดด้วยกัน ขนาดใหญ่ มีขนาดเท่ากับเมล็ดถั่วแตก เมล็ดถั่วที่มันแตกเนี่ย 2. ขนาดกลางเท่ากับเม็ดข้าวสารหัก และขนาดเล็ก ได้แก่เท่ากับเมล็ดพันธุ์ผักกาด นี่คือขนาดของ พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคราวนั้น ก็มีการจัดการพระบรมสารีริกธาตุแจกไป ให้ เมืองต่างๆโดยมีโทตนพราหมณ์เป็นผู้แจก นะก็แจกไปตามเมืองใหญ่ๆต่างๆญาติโยม คราวนี้ก็จะมากล่าวถึง พระมหากัสสปะญาติโยม เมื่อ พิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพจบลงนั้น พระมหากัสสปะก็นึกถึงคำที่พระสุภัททบรรพชิตนั้น ได้จ้วงจาบพระบรมได้จ้วงจาบ พระพุทธเจ้า ก็นึกว่า น่าจะเป็นเวลาที่ เราจะต้องจัดการเรื่องนี้ถ้าปล่อยไว้ พระพุทธศาสนาก็อาจจะไม่มั่นคง พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าก็อาจจะสูญ ด้วย เสี้ยนหนามในพระพุทธศาสนา ดังนั้นญาติโยมพระมหากัสสปะ พร้อมด้วยพระอรหันต์ก็เลยดำริว่า จะต้องจัดการทำสังคายนาขึ้น โดยต่อจากนี้ อีก3 เดือน ต่อจากนี้อีก3 เดือนจะทำการสังคายนาพระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระอรหันต์500 รูป ในการสังคายนา เมื่อกล่าวถึงพระอานนท์ญาติโยม พระอานนท์ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เป็นแค่ พระโสดาบันแค่นั้นเองญาติโยม เมื่อเป็นพระโสดาบันนั้น ก็ไม่สามารถที่จะ ทำพิธี ร่วมสังคายนาได้ นั้นพระอานนท์ก็เลยคิดว่าเราก็จะต้อง เร่งขวนขวายภาคเพียรให้ตนเองนั้นเป็นพระอรหันต์ ปรากฏว่าพระอานนท์ญาติโยมใช้เวลา ประพฤติปฏิบัติความเพียรอยู่ตลอดวันตลอดคืน เร่งประพฤติปฏิบัติเพื่อที่ให้ตนเองได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ญาติโยม แต่ก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ ท่านใช้เวลา3 เดือนจากวันนั้นจนวันที่จะทำพระสังคายนาเนี่ยปฏิบัติอย่างเต็มที่ แต่ไม่สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ จนมาถึงวันสุดท้ายญาติโยม วันสุดท้ายแล้ว วันพรุ่งนี้คือวันที่ พระ มหากัสสปะท่านได้กำหนด จะทำการสังคายนาแล้ว นั้นวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้ว พระอานนท์ก็คิดว่า ตนเองเนี่ยญาติโยม ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้แล้ว ไม่สามารถที่จะเป็นพระอรหันต์ขีณาสพได้แล้ว พรุ่งนี้เขาจะทำการสังคายนากันแล้ว ท่านจึงเลยปล่อย ญาติโยม ไม่เอาละปล่อยวางเนี่ยเขาเรียกว่าอุเบกขาปล่อยวาง เมื่อไม่ได้เป็นก็ไม่เป็นไร ท่านก็ปล่อยวาง ญาติโยม ในขณะที่ปฏิบัติอยู่ท่านก็ปล่อยวางเลิกความเพียรแล้ว ท่านก็เอนกายญาติโยมนะเอนกายเตรียมที่จะพักผ่อนเอนกายที่จะทำวัด ปรากฏว่าในขณะที่ ท่านกำลังเอนอยู่นั้น หลังของท่านเนี่ยยังไม่ถึงพื้นเลย พระอานนท์ก็สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ญาติโยม ด้วยการบรรลุธรรมไม่เหมือนกับ พระอรหันต์รูปอื่น พระอรหันต์รูปอื่นอาจจะบรรลุธรรมด้วยอิริยาบถเดินยืนนั่ง ก็ตาม แต่พระอานนท์เนี่ยบรรลุธรรมในอิริยาบถเอนกาย มีรูปเดียวญาติโยม นั้นพระอานนท์ก็เลยได้เป็นพระอรหันต์ญาติโยม วันรุ่งขึ้น ท่านจึงสามารถที่จะเข้าร่วมกับพระอรหันต์500รูป ในการทำปฐมสังคายนาได้ญาติโยม ปรากฏว่า พระสงฆ์เหล่านั้นพระอรหันต์เหล่านั้นก็ทำการสังคายนาณที่ ถ้ำสัตบัญคูหา นะที่เมืองราชคฤห์ มีพระอรหันต์500รูป ในการทำสังคายนา มีพระมหากัสสปะเป็นประธานญาติโยม มีพระอุบาลี ทำหน้าที่ในการวิสัชนา พระวินัย พระอานนท์ทำหน้าที่วิสัชนาพระสูตรและพระอภิธรรม ส่วนพระเจ้าอาชาติศัตรูนะซึ่งเป็นพระราชาในเมืองราชคฤห์ ก็เป็นผู้ถวายอุปถัมภ์อุปถาก ภัตตาหารปัจจัยสี่ทั้งหลาย ตลอด7 เดือน นะท่านปวารณาตนว่าตลอด7 เดือนนี้จะถวายความอุปถัมภ์ แด่พระสงฆ์จำนวน500รูปที่ทำการสังคายนา นั้นปรากฏว่าญาติโยมใช้เวลาถึง7 เดือนด้วยกัน ใช้เวลาถึง7 เดือนด้วยกันจึงสำเร็จในการทำสังคายนาครั้งที่1ญาติโยม ดังนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย นี่คือเรื่องราว ในวัน ถวายพระเพลิงแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมา ท่านทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเกิด ในวันนั้น ท่านพระมหากัสสปะ ไม่คิดถึงคำจ้วงจาบของพระสุภัททะ พระพุทธศาสนาก็อาจจะไม่เจริญจนถึงปัจจุบันนี้ นี่เราโชคดีที่พระอรหันต์เหล่านั้น ได้มองการไกลได้เห็นว่า พระพุทธศาสนานั้นจะมั่นคงและจะรุ่งเรืองนั้น ก็ต้องมีการทำสังคายนา ก็คือการรวบรวมเรียบเรียงคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธเจ้าได้สอนอย่างไรสอนอะไรไว้กล่าวไว้ที่ไหน จนมาจนถึงปัจจุบันนี้ญาติโยมก็ยังมีการทำสังคายนากันอยู่ ในปัจจุบันนี้เราเรียกว่าพระไตรปิฎก นะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกัน ส่วนของพระวินัยส่วนของพระสูตรและก็ส่วนของพิธรรม นี่คือผลอันสืบเนื่องมาจาก การทำสังคายนาครั้งที่1นั้นในปัจจุบันนี้เราได้มีธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ประพฤติเอาไว้ปฏิบัติเรามีธรรมะของพระพุทธเจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ก็เพราะอาศัยพระอรหันต์ในอดีตกาลญาติโยมที่ได้ช่วยกันรวบรวมเรียบเรียงจนส่งต่อมาจนถึงยุคของเรา มาจนถึงยุคของพระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ก็คือความเป็นมาและความเป็นไปและก็ความสำคัญที่เกิดขึ้น ในวันอัฐมีบูชา นั้นในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน อาตมาภาพก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจงช่วยปกปักคุ้มครองป้องกัน ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญสุขกายสุขใจเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธรรมสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้